สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับบอกว่าขาดคุณสมบัติหรือไม่สวดิเรกฤทธิ์จี้กกต.เร่งส่งศาลวินิจฉัยปมพิธาถือหุ้นสื่อ เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ นายดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภา ดิเรกฤทธิ์ได้ให้สัมภาษณ์กรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.เนี่ยเตรียมที่จะส่งพยานหลักฐานเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสมาชิกภาพความเป็นสสของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลเกี่ยวกับเรื่องของการถือหุ้นสื่อ และจะส่งผลกระทบต่อการโหวตนายกรัฐมนตรีในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้หรือไม่ ดิเรกฤทธิ์ตอบว่าอย่างนี้ครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในที่ประชุมรัฐสภาอำนาจตรงนี้อยู่ในรัฐธรรมนูญมาตรา 272 ซึ่งระบุว่าสมาชิกรัฐสภาต้องเลือกนายกรัฐมนตรีจากผู้ที่มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญ เมื่อเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ ปัญหาคือ กรณีของนายพิธาเนี่ยถูกกล่าวหาอยู่ นายพิธามีคุณสมบัติณวันที่เราจะโหวตเลือกหรือไม่ล่ะครับ ขณะที่องค์กรที่จะมาวินิจฉัยคือศาลรัฐธรรมนูญนะครับส่วนต้นเรื่องก็คือผู้ร้องเรียนรวมทั้งสสถ้าหากว่า จะเข้าชื่อกันยื่นต่อศาลกรณีของผู้ร้องอื่นเนี่ย ก็จะยื่นไม่ได้ เขาก็จะทำได้เพียงไปเสนอหลักฐานร้องเรียนกล่าวโทษกล่าวหานายพิธากับกกต.เท่านั้นเองแหละครับ ฉะนั้นเนี่ยกกต.ต้องถือว่าเป็นหน่วยงานกลั่นกรองเบื้องต้นเหมือนกับพนักงานสอบสวนในคดีอาญา แต่คดีในศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยกกต.เมื่อรับเรื่องแล้วก็ควรจะตรวจหลักฐานว่าครบองค์ประกอบหรือไม่ข้อกล่าวหามีพยานหลักฐานครบถ้วนหรือไม่เท่านั้นแหละครับ ดังนั้นหน้าที่ของกกต.เนี่ยคือต้องรีบส่งศาลวินิจฉัยซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องที่จะต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ถูกกล่าวหาด้วยนะครับ นายพิธาจะถูกหรือจะผิดจะมีคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามหรือไม่ก็อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะต้องชี้ออกมา การที่กกต.เอาเรื่องมากอดเอาไว้เนี่ย ตรงนี้ก็ต้องพิจารณานะครับแล้วก็ต้องทำให้เร็วด้วยเพราะไม่อย่างนั้นเมื่อเปิดการประชุมรัฐสภา 13 กรกฎาคม ซึ่งมีวาระโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีอยู่ในวันนั้นเนี่ย ผมคิดว่าจะทำให้เกิดการอภิปรายขึ้นอย่างกว้างขวางนะครับเพราะว่ามีคนเนี่ยยกมาตรา 272 ไปโยงกับมาตรา 160 และก็มาตรา 98 ซึ่งบ่งชี้ว่าเวลานี้เนี่ยข้อยุติมันคืออะไร สำหรับคนที่เลือกเนี่ยนะครับถ้าเกิดเลือกไปแล้วจะไปขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่ เช่นเดียวกับโครงสร้างของคดีที่บอกว่า ถ้ารู้อยู่แล้ว ว่าไม่มีคุณสมบัติแล้วยังจะไปสมัครไอ้ตรงนี้จะมีความผิดนะครับมีโทษทำนองเดียวกันถ้านายพิธาไม่มีหรือว่าขาดคุณสมบัติแล้วเรายังจะเลือกเข้าไปเนี่ย อาจจะผิดรัฐธรรมนูญก็ได้นะครับรวมถึงมีโทษทางอาญาด้วยตรงนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่สมาชิกรัฐสภาจะใช้ประกอบการตัดสินใจพิจารณาให้ความเห็นชอบหรือไม่นะครับ เมื่อศาลรับเรื่องแล้วเนี่ย ท่านก็ต้องสั่งเรื่องที่เกี่ยวข้องโดยด่วนเช่นถ้ามีการกล่าวหาว่ามีลักษณะต้องห้ามเป็นสสไม่ได้ ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไม่ได้ท่านก็จะต้องมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวหรือไม่เพราะเห็นว่ามีการร้องว่าขาดคุณสมบัติ ซึ่งการขาดคุณสมบัติเนี่ยจะมีผลย้อนไปถึงวันเลือกตั้งนะครับฉะนั้นวิธีการของศาลคือจะต้องให้หยุดไว้ก่อนชั่วคราว ถ้าเกิดผลออกมาชนะก็ทำงานต่อไปสิครับแต่ถ้าเกิดแพ้การเป็นสสจากการที่ได้รับการเลือกตั้งมาตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคมเนี่ย จะต้องถือเป็นโมฆะทั้งหมดรวมถึงกระบวนการไปสู่นายกรัฐมนตรีก็จะเป็นโมฆะด้วยเช่นเดียวกัน เหมือนกับการที่สั่งให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีนั่นแหละครับ แนวทางการพิจารณาของศาลก็เป็นไปในแนวทางเดียวกัน นักข่าวก็ถามว่ากรณีที่เคยออกมาระบุว่าจะโหวตให้กับผู้ที่มีเสียงข้างมากแต่ขณะนี้ นายพิธาเนี่ยถูกยื่นตีความเรื่องคุณสมบัติ ยังจะโหวตให้นายพิธาเหมือนเดิมหรือไม่ ดิเรกฤทธิ์ตอบว่าอย่างนี้ครับ ผมมีจุดยืนชัดเจนนะครับ และผมก็ประกาศกับสาธารณะไปแล้วเราต้องประคับประคองประชาธิปไตยในระบบรัฐสภา ผมประกาศไปแล้วว่าผมมีบันไดอยู่3ขั้น 1 คือสสเนี่ยรวมกันเป็นเสียงข้างมากในสภา เมื่อสภามีหน้าที่เลือกรัฐบาลเราก็ควรสนับสนุนนะครับนี่เป็นบันไดขั้นที่1บันไดขั้นที่2เนี่ยนะครับจะต้องมีคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญซึ่งผมเห็นว่า2เดือนมานี้เนี่ยมีการร้องกล่าวโทษนายพิธาถ้าเกิดนายพิธาคุณสมบัติไม่ผ่านผมก็เลือกไม่ได้หรอกครับเพราะเดี๋ยวจะไปสุ่มเสี่ยงว่าจะทำผิดรัฐธรรมนูญซะเองนะครับซึ่งถือว่าเป็นประเด็นสำคัญ ส่วนบันไดขั้นที่3เนี่ยอาจจะไม่ต้องถกเถียงก็แล้วครับว่าจะสามารถขับเคลื่อนประเทศไปสู่ความสงบเรียบร้อยได้หรือไม่นะครับ นักข่าวก็ถามอีกครั้งหนึ่งครับว่าการที่นายพิธาถูกยื่นตีความจะมีผลต่อการพิจารณาของสวอีกหลายๆคนหรือไม่ ดิเรกฤทธิ์ ตอบว่าอย่างนี้ครับ ไม่ใช่มีผลต่อการพิจารณาของสวเท่านั้นนะครับแต่มันมีผลต่อการพิจารณาทั้งสภานั่นแหละครับเพราะว่าประเด็นนี้เดี๋ยวจะมีคนยกขึ้นมาได้นะครับว่ามาตรา 272 เนี่ยเขาห้ามเลือกคนที่ขาดคุณสมบัติมีลักษณะต้องห้ามนะครับ ถ้าเกิดสสกับสวไปเลือกเข้าเนี่ยทั้งที่รู้อยู่ว่าขาดคุณสมบัติ ก็จะเป็นการทำผิดรัฐธรรมนูญและต้องรับโทษซะเองส่วนจะทำให้สถานการณ์ของรัฐสภาตึงเครียดขึ้นหรือไม่เนี่ย ก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายที่ต้องเคารพกันขณะที่องค์กรใดที่เกี่ยวข้องในการพิจารณาก็ต้องทำให้กระจ่างโดยไม่มีเงื่อนตายนะครับ นักข่าวถามว่าอาจจะต้องเลื่อนการโหวตออกไปอีกหรือไม่ ดิเรกฤทธิ์ตอบว่าอย่างนี้ครับก็ต้องขึ้นอยู่กับสมาชิกของรัฐสภาทั้ง750คนนั่นแหละครับ เขาจะเห็นประเด็นว่าถ้าเราเลือกแล้วไม่มีปัญหาทั้งสภาเดินต่อไปได้เนี่ยก็เลือกกัน แต่ถ้าเกิดเห็นว่าเลือกแล้วจะมีปัญหาก็สามารถที่จะใช้มติของรัฐสภาในการเลื่อนก็ได้นะครับถ้าเกิดมีเหตุผลจำเป็นเหมาะสมเพื่อประโยชน์การทำงานของประเทศชาตินะครับ